พี่น้องวันนี้อยู่ที่งาน Can Food Good Taste ครับ ตอนนี้สิมาซิมอาหารครับ สิลองมาซิมอาหารครับ สิมีหยังแหน่ครับ ตอนนี้กำลังชิมปลาหมึกครับ สิแซ่บบ่ล่ะ โอ้โหปลาหมึกครับ โอ้โหปลาหมึก สุดยอดเลยครับ นักข่าวมาหลายแต่ครับมีทุกช่องครับ มีทุกช่องครับวันนี้ ครับพี่น้องครับถึงแม้ว่าสภาพ สนามสิถือพายุนะครับแต่กลับบ่เป็นอุปสรรคในการ เดินทางมาชมงานครับ Can Food Good Taste นะครับ สนามมา ที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยครับ
ซูชินะคะดูเลย
นี่ครับต้องใส่เกือบโบกมากครับหรือว่าเกือบบูทนะครับ ครับเป็นอีสานเขียวเที่ยวหน้าฝนอีหลีครับเป็นบรรยากาศ ที่บอกว่าสุดยอดของสุดยอดแล้วครับ
หลายท่านค่ะก็ได้เดินทางมาถึงงานของเราแล้วเพราะว่าอีกสักครู่
มื้อนี้มีอย่างแหน่มีหลายอย่างหลายแนวครับมีแนวอยู่แนวกินครับมานะครับมานำเสนอครับ ตอนนี้ก็กำลังสิทดสอบครับทดสอบกับ อาหารเป็นขนมครับ นะครับ นี่กำลังกินขนมไทยครับขนมลูกชุบครับ กับบรรยากาศมื้อนี้ครับ
ตากล้องเราอยากก้าวกลับไป
อยากกันแล้วครับอยากคือกัน นอกจากจะมีลูกชุบมีขนมมีอย่างหลายๆอย่างก็จะมียำเนาะครับมียำ
นะคะก็จะเป็นชุดแบบนี้60
นะครับ
บาทนี้ได้
มีหลายๆยำด้วยนี่เนี่ย ยำปูม้าเจลอยนะครับ ครับผมนอกจากนั้นก็มีอีกครับ
ชิมเบิง
กับเพรา29 บาทครับ
60 บาทก็แวะมาได้ร้าน
กะเพรา29 บาทอันนี้ก็สิมี
สดใหม่
ลูกชิ้นปลาระเบิดลูกชิ้นปลารถถังรถเถิงมีเบิร์ดนะครับ มาจากไสครับนี่
ต่อมา
นครสวรรค์นครสวรรค์
โอ้โหเมนูเยอะ
มาจากนครสวรรค์นะครับนี่ก็สิ
ไม่รู้จะเดินหมดไหมเนี่ยนะคะ
มีหมูทอด
ค่ะร้านนี้ก็จะมีเป็นกุ้ง
หมูทอดก็มีนะครับ
ราคา
นอกจากนั้นก็จะมีอะไรครับ
แบบนี้
ยำปากแตกนะโอ้ยำปากแตก
ที่นี่ก็ได้เขาก็มีแบบเป็นเซตเป็นชุดให้
โอ้นะครับ
กล้องแพนมาที่นี่ค่ะ
คนกะ
โอ้โห
นั่งกินนะครับ
ทีเดียวนะคะ
วันนี้กับบรรยากาศดีๆนะครับ
โภชนานะคะเป็น
หลายๆอย่างนะครับ
แล้วก็ปูอบวุ้นเส้น
สาหร่ายแม่งทอด
ปกติเราจะแบบว่าไปร้านอาหาร
มีเบิดเลยนะครับ
ราคาเนี่ย
นี่เลยนะครับ
ร้อยอัพแน่นอนเวลาเราอยากกินกุ้งอบ
ใส่ครับ
แต่ว่าที่นี่
ใส่
ราคาไม่ถึง159 บาทนะคะแวะมาได้ค่ะ
นะครับ อันนี้ลูกชิ้นครับ
โภชนานะคะอยู่ติดกับเวทีเลยนะคะ
ลูกชิ้นย่างนะครับ
ต่อมา
อันนี้เป็นแต่แซ่บอีหลีครับ
เบอร์เกอร์นะคะเบอร์เกอร์ไก่พริกไทยดำในราคาพิเศษ
โอ้โห ปลาหมึกครับอันนี้ขายชุดเท่าไหร่ครับ
39 บาท ทางด้านนี้นะคะ
50 100นะครับอันนี้มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
แล้วก็ อะไรนะคะ ว้ายขอบคุณค่ะ
ปลาหมึกจากเพชรบุรีแม่ค้าจากกรุงเทพ
ได้อีก
โอ้
ค่ะ
แล้วอันนี้เป็นเบอร์เกอร์อะไรคะ
ปลาหมึกจากเพชรบุรีครับแม่ค้าจากกรุงเทพครับโหดแล้วครับเฮ้ยแต่แซ่บครับ
เบอร์เกอร์ไก่พริกไทยดำราคาเท่าไหร่คะ
เนี่ยครับ
ราคาเท่าไหร่
โอ
แซ่บกว่าปลาหมึกก็
้
39 บาทจ้าเป็นเบอร์เกอร์เนื้อ
แม่ค้านี่แหละค่ะ
นี่นะครับ
แน่นๆแบบนี้นะคะ
แซ่บกับปลาหมึกกับแม่ค้านี่แหละครับเพื่อนว่าเนี่ยพี่น้อง
เดี๋ยวฝากทีมงานด้วยนะ คะนอกจากเบอร์เกอร์แล้วเราก็ยังมีเฟรนช์ฟรายทอดกรอบๆตรงนี้เลยนะคะแล้วก็มีนักเก็ตไก่ชีสบอลนะคะแล้วก็มีเบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์ปลาในราคา
นะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็บรรยากาศดีๆนะครับ บรรยากาศ ฝนตกครับอีสานเขียวเที่ยวหนาฝนครับ เที่ยวกันไปครับ
39บาทฟังไม่ผิดราคาถูกมากเพราะฉะนั้นแวะมาได้เฟรนช์ฟรายนี่เรามีแบบเขย่าด้วยใช่ไหมคะ
สำหรับ มื้อนี้นะครับกับกิจกรรม Can Food Good Taste นะครับอยู่สนามนาที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ
แล้วก็มี ร้านนี้ยกให้เลย ร้านเบอร์เกอร์อยู่ติดกับร้านกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะทางเข้าของร้านนั่นเอง
นะครับ EP นี้ EP แรกนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ สุดยอดเลยนะครับ
พี่บุ๋มเลยพี่บุ๋มอยู่หลังเวทีนะ
ถึงแม้ จะเฉอะแฉะไปนิดนึงนะครับ
บอกว่าไม่เอียงพี่
อันนี้อย่างครับ
มาท่านในอำเภอมาคุณ
ป
อันนี้เขาบอกว่าปูม้าค่ะ
ปูม่าปูม่า
ปูม้าร้านนี้ค่ะถ่ายเขาหน่อย
ปูม่าปูม่า
นี่คือกล่องใหญ่ๆ อันนี้ค่ะในอำเภอ ซื้อที่กรุงเทพไม่มีแบบนี้นะคะ
ยำปูม่าเนาะพี่น้องเนาะเอา
กินเลยนะ
ครับท่านสส
กล่องละ
ถ้ามากิน
50 บาทหมูกล้วยมะม่วงน้ำ
สุดยอดเลย
นะคะ
เนี่ยมีปูม้านะคะ
โอเคนี่แหละครับพี่น้องครับยำปูม่า ครับกำลัง
จะเป็นยังไง
ร้อยกินอยู่ครับ อร่อยมากจังไหนคือซิมนิดเดียวนึงครับ
ซิมหลายอยู่
โอ้
ใครยังไม่เคยชิมค่ะมาชิมร้านนี้ได้นะคะมีเมนูอะไรบ้างคะพี่
ครับ กะเพราเศร้า 9 บาทเนาะ นี่ครับตอนนี้ก็เพิ่นกำลังเลาะ
แล้วแต่เราเลือกเลยแบบ
กิน
original โกจิเบอร์รี่
อาหารครับ ซิมเบิงว่า
สตรอเบอรี่
สิแซ่บบอนะครับ
ก็คือเราเลือกได้แล้วอันนี้ซอสนี้คืออะไรคะ
แต่คาดว่าสิแซ่บนะครับ
ใส่ท็อปปิ้งโอ้โห
กับบรรยากาศ Can Food Good Taste วันนี้นะครับเดี๋ยวสิพา
น่ากินมากนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆค่ะนะคะที่ชอบดื่มนมวันนี้มาชิมนมหมีปั่นได้
อีกช่วงหนึ่งกสิตัด ภาพกลับไปสู่เวทีครับ นะครับบรรยากาศความมวลความซื่นของเวทีนะครับตอนนี้
สามารถใส่ท็อปปิ้งได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะมีหมี original หมีน้ำผึ้งหมีชาขาว
พี่น้องประชาชนครับกำลังเดินทางเข้ามานะครับ กับกิจกรรม Can Food Good Taste นะครับมึงนี่นะครับ
white โกจิเบอรี่นะคะ35 บาทแวะได้